ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CatCASTer ค่ะ ไม่ได้เจอกันแบบว่านานมาก <laughs> ที่ออกมาเป็นรูปแบบคลิปนะ แต่ว่าไลฟ์เนี่ยเจอกันแทบจะทุกวันเลยทีเดียว อ่ะวันนี้นะคะ ขอมาแคสเกมที่สตรีมบ่อยที่สุดนะคะ นั่นก็คือเกม Paladins เนื่องจากตอนนี้นะคะเรื่องงามยามดีมี beta ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ใช่ไหมออกมานะคะ กับฮีโร่ตัวใหม่คือเธอนางนี้นั่นเอง Tyra ถามว่าเล่นยังไงนะคะ บอกเลยว่าเพิ่งเล่นไปตาเดียว <laughs> ยังไม่รู้เหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าว่า สาวน้อยนักล่านางนี้นะคะ เขามีดีที่ตรงไหน หรือไม่มีดีเลยมะ ไม่รู้สิ มันคงเป็นที่คนเล่นแล้วล่ะเนาะ <laughs>
I defeated a Gorlock with my bare hands. These foes will be of little trouble.
อ่ะเราก็จะใส่การ์ดพื้นฐานที่เขาจัดมาให้ก่อนนะคะสำหรับมือใหม่ เดี๋ยวเราไปดู skill กันนะคะ เริ่มที่คลิกซ้าย auto เอ้ย auto rifle นะคะ คือเป็นปืนแบบว่า จริงๆแล้วมันเหมือนกึ่งกึ่งปืนกลเลยนะ อาก้าสี่เจ็ดอะไรอย่างงี้ ก็คือเป็นไรเฟิลนั่นแหละ เป็นปืนกลที่ยิงได้ไกลนะคะ ซึ่งไอ้คลิกซ้ายเนี่ยก็คือจะทำให้เราสามารถยิงหนึ่งนัดได้ทุกๆ ศูนย์จุดศูนย์เก้า วิ แล้วก็หนึ่งนัดเนี่ยจะทำ damage ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ damage แล้วก็อันที่สองนะคะ Net Launcher คลิกขวา คลิกขวาเนี่ยก็คือจะทำให้เป็นเหมือนระเบิดนะคะ ที่พุ่งตรงไปทำ เจ็ดร้อย damage นะคะ มีแบบว่าเอฟเฟกต์ในพื้นที่เล็กๆนะคะ skill F เนี่ยคือเป็นเหมือนเราจะ mark นะคะ เป็น mark ของ hunter อย่างเราเป็นนักล่าใช่ไหม เราก็จะสามารถ mark เอาไว้ได้ว่า เฮ้ย ไอ้นี่อะไรคือเหยื่อของเรา จากนั้นพอเราใช้ skill F นะคะ คนที่โดน skill target F ของเราเนี่ย ก็จะได้ เออจะโดน damage แรงขึ้นเนี่ย เดี๋ยวเราทดสอบให้ดู แรงขึ้นถึง อ่า แบบนี้นะคะ แรงขึ้นถึงเท่าไหร่วะ <laughs> สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ พูดไปด้วยเล่นไปด้วย คืองงชิดสิ้นดีค่ะ อ่า ฉันจะตายแล้วอ่ะ โอ้โห โชคดี อันนี้นะคะ อันนี้คือ skill บ่อ heal นะคะ เฮ้ย บอมทิ้งค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะ ขออนุญาตค่ะ โดนใครไล่ยิงตูดอยู่นะคะ ฮิวเลือดสักเล็กน้อย คือไอ้ skill เมื่อกี้มันเป็นเหมือนระเบิดไฟ ซึ่งถ้าเราปาไปเนี่ย ทีมตรงข้ามมาเหยียบใช่ไหมคะ มันก็จะไหม้ เออ แล้วมันก็จะแบบเผาเลือดลดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ เฮ้ย ยิงมันยิงมัน
Not yet.
อีกนิดเดียวนึงอ๋อ นี่ฉันจะพูดไปด้วยเล่นไปด้วยปวดหัวไปหมดแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเอาไปว่านะคะ เดี๋ยวพอจบแล้วจะไปอธิบายอย่างละเอียดอีกรอบนึงนะ
Not yet.
อ่าปาระเบิดให้เพื่อนนะคะ เฮ้ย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 ใครวะ ชิบหายโอเคค่ะ จริงๆแล้วเขาเป็นการคั่นเวลาให้เราได้อธิบาย skill นะคะ skill เมื่อกี้ที่ว่าเป็นเหมือนระเบิดไฟ อันนั้นก็คือเป็นระเบิดนั่นแหละ มันจะ deal damage ทีมตรงข้ามคือจะสร้าง damage ให้กับทีมตรงข้ามนะคะ เท่าไหร่จำไม่ได้เดี๋ยวต้องไปกดดู แล้วก็สำหรับทีมเราก็คือยืนได้นะคะ ไม่เป็นอะไร รู้สึกจะลดเลือดทีมตรงข้าม เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยใครยิงเราวะ อีวิกเตอร์ วิกเตอร์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้ เราจะตายอยู่แล้ว อือหือ เดี๋ยวค่ะ ขออนุญาตหลบรีเลือดสักครู่
Help me.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจ ใครตามมา เอาไปน้องเต่า น้องเต่าฮุกขึ้นมาให้พี่สักตัวได้ไหมคะ นั่นแหละค่ะ น้องเต่าสุดยอดค่ะ โอ้โห เรามีเต่าที่ดีนะคะ <laughs> ชิบหายแล้วเต่า เต่าลูก เต่า เต่า โอ้โห มันอยู่ข้างหลัง ก็ว่าอยู่มาจากไหนวะ คือบอกก่อนนะยังเล่นตัวนี้ไม่ค่อยเป็นนะคะ เพิ่งลองเล่นไปตาหนึ่งเมื่อกี้เพื่อนลองเรียน skill ก็คือมั่ว เออ แล้วก็แบบเลยหลังจากจบตาก่อนหน้านี้ตานึงก็เลยไปอ่าน skill มาค่ะ ตานี้ก็เลยขอแบบมาลองใหม่แบบดูมีความรู้ เออ นี่เดี๋ยวใช้ ulti ให้ดู ulti นี่เหมือนกับเป็น buff ค่ะ เพิ่มให้เราแบบ attack speed เร็วขึ้น เดี๋ยวลองดูนะ ฮู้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 ไม่ได้เรื่องอะไรขึ้นมาเลย บองตรง บองตรง บองตรงไม่จ้าจะตายแล้ว นี่คือแบบ cast เกมหรือไลฟ์เนี่ย <laughs> คือตอนแรกนะคะ ไม่ได้ cast เกมมานานใช่ป่ะ ก็เลยอยากจะมา cast บ้าง เออ แล้วแบบเฮ้ย Paladins มีตัวใหม่ cast หน่อยละกัน สุดท้ายแล้วเหมือนแบบเหมือนไลฟ์เกมเลยอะไม่ได้เหมือน cast เกมเลย อ่ะ ช่างมัน เล่นต่อก่อนนะคะ อ่ะ กด F ค่ะ เพิ่ม damage ใส่มันนะคะ อีหญิงจะหนีไปไหนอีหญิง โอ้โห ไม่ทัน ไม่ได้ดูเลย ว่าตัวเองนะเมื่อกี้ นั่นไง นั่นไง โดนแบบ Tyra โดนนักล่าอีกทีมมาฆ่าเรานะคะ สงสัยจะสองศูนย์หรือไม่สำหรับตาแรก อ่ะ เราโยนไฟแผดเผาเจ้าเต่าน้อยของเรา อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอีนั่นจะตายแล้วอ่ะ อ่ะ บอมคิงจบแล้วว้าโอ้โห เต่า เต่า น้องเต่า น้องเต่า น้องเต่าใจเย็นลูก น้องเต่าจะตายแล้วค่ะ เราต้องจัดการ reload นานมาก น่าจะซื้อการ reload สักหน่อยน่าจะดีนะคะ มัวแต่ reload ไม่ติดสักทีลูก
Wounds are healed.
โอ้โยนไปไม่รู้อันไหนเป็นไฟใครค่ะ โอเค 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 นี่มันไม่ใช่ไฟเรานี่หว่าโหให้ตายเถอะพระเจ้า <laughs> ไฟใครเป็นไฟใคร ตอนนี้งงไปหมดแล้ว รู้แต่ว่าเลือดเราจะหมดแล้วนะคะ ขอหลบเพื่อฮิวเลือดเล็กน้อย นั่นไงโหน้องเต่าจ๋า น่าจะถอยไปให้เต่าครอบเนาะ เต่าก็แบบไม่ช่วยเดินมาครอบพี่เลย อ๋อ เขาพยายามจะครอบเราแล้วอะแต่ไม่ทัน ไปสี่วิเราน่าจะ def ได้แบบชิวๆ Let's go เดี๋ยวเราจะเก็บ ulti ไว้ใช้ตาหน้า ไหนมีใครบ้างอะกด F ไล่มันมันจะตายแล้วหูหูไม่ทันเฮ้ยมีสเปรย์ด้วย เฮ้ยให้ฉีดสเปรย์ไว้อะเอ้าเดี๋ยวตามเมื่อกี้ลืมซื้อ item โอเคค่ะเมื่อกี้คือเป็น Tyra แบบ pure ๆนะคะสำหรับคนจนนะคะไม่มีเงินซื้อ item ไม่ใช่ค่ะลืม อ่าน้ำจะลองอัพสองอันนี้แล้วกันนะน้ำรู้สึกว่า reload กับ skill มันค่อนข้างดีอะไอตัวไฟอะ
Kit complete.
มาเดี๋ยวน้ำจะอธิบาย skill ต่อนะคะก็คือกด F เพื่อเป็นการล็อกเป้าหมายของเราคนที่เราล็อกเนี่ยจะได้รับ damage นะคะที่เราตีแรงขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นหนึ่งร้อยยี่สิบใช่ป่ะก็อาจจะแบบเพิ่มเป็นแบบประมาณหนึ่งร้อยสามสิบลมเกาะโดนเกาะอะไรด้วยอาจจะหนึ่งร้อยสามสิบอะไรแบบนี้ส่วน Q นะคะนั่นน่ะเห็นปะจะ burn ค่ะจะเผาศัตรูเรานะคะโดยที่ถ้าเกิดเผาเผาตัวแท้งเนี่ยเลือดจะลดเยอะมากเพราะมันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะไม่ได้คิดเป็น damage งงไหมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือสมมติว่ามันคิดเป็น เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนสมมติมันคิดแบบว่าเลือดเราหนึ่งร้อยอย่างเงี้ยก็จะลดไปวิละเก้า
You cannot hide.
โอ้
Give them
โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เมื่อกี้น้ำกดผิดเว้ยมันเหมือนกับเป็นการหยุดอ่ะเขาเรียกว่าอะไร มันเหมือนกับเป็นการหยุดอ่ะ เฮ้ยมันไม่ตายว่ะ อ๋อเดี๋ยว คือตอนเนี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเล่นไปแนะนำ skill ไปทำไม
The god.
<laughs> ก็ไม่ได้ทำให้แบบตัวเองเล่นดีขึ้นเลยเพราะว่ามัวแต่เสียสมาธิกับการพูด skill โอเคเอาเป็นว่าเมื่อกี้น้ำแนะนำ skill ครบทุก skill แล้วใช่ไหมตอนนี้ก็จะตั้งใจเล่นแล้วนะคะเดี๋ยวอีกบางทีตั้งใจเนี่ยแหละแย่กว่าเดิมอีก
I have you now.
โอ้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 แต่ตัวนี้ไม่มี skill หนีค่ะ <laughs> คือแบบวิ่งอย่างเดียวอ่ะต้องใช้ speed ของเราในการวิ่งหนีอย่างเดียวจริงๆนะว่าบางทีก็ไม่ค่อยดีเนาะ มามาซื้อ reload เพิ่มมาเลยไม่รู้จะได้ reload หรือเปล่าตายก่อน reload ไปไปไปเต่าเต่าเรามาพร้อมกันเต่าเราต้องเข้าไปยืนแล้วน้องเต่าลุย โอ้โหเมื่อกี้เหมือนวิกเตอร์ทีมเราหรือเปล่าคะทีมเรามีวิกเตอร์หรือเปล่าเนี่ยว่าแต่ เฮ้ยอืม
There's some fight in you after all.
อ่าเผามันไปค่ะ โอ้ยอีวิกเตอร์เอาเอาเอามาจากทางไหนวะโอ้โหน้องหญิง บอกแล้วนะคะบางทีเริ่มต้นเหมือนจะดีค่ะแต่สุดท้ายแล้วไม่มีอะไรดีเลย ตอนนี้เราสกอร์อยู่ที่หนึ่งต่อ สอง
The trail awaits.
ตอนนี้เราต้อง def ให้ได้เพื่อคงสกอร์ไว้สองสองนะคะ มาตั้งใจเล่นบ้าง เดี๋ยวทีมมันจะด่าเอา อะไรวะเดี๋ยวอีเต่าเดี๋ยวอีเต่าเดี๋ยวเฮ้ยอีเต่าเต่าฮุกเต่าค่ะเต่าตายไปค่ะ Tyra สองฝั่งนี่คิวกันรัวๆฉันเหนื่อยแทนจริงๆแล้วมันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนอ๋อมันอยู่นู่นมันอยู่นู่นมันอยู่นู่นอือหือฉันตายแน่นอนฉันรู้สึกได้เดี๋ยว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 ใจเย็น โอเคค่ะอู้
Careful,
อู้อู้อู้น้องหญิงน้องหญิงค่ะ
I bite back.
น้องหญิงแม่งชั่วร้ายแล้วค่ะตอนนี้ โอเค วิกเตอร์ตาย โอ้โห knockback มันไปก่อน knockback มันไปก่อน ไม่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 ใจเย็น เออ นั่นแหละ ขอบคุณมากค่ะพี่เต่า โอ้โห นี่เดี๋ยวบอกเลยว่ารอดมาได้ เพราะว่าเต่าทีมเรานะคะ รอรีเลือดแป๊บนึง เดี๋ยวค่อยไปบวกต่อ โอเค เลือดกลับมาละจ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ เจอแล้ว เจอเป้าหมายแล้ว ปึ้ง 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 ควรจะใช้ ulti เลยดีไหม เก็บไว้ดีไหม จริงๆ ulti น้ำว่ามันไม่ค่อยมีอะไรมากนะ
I cannot.
เฮ้ย เดี๋ยวอันนั้นมาของทีม โอ้ยตายแล้ว stun stun อือหือหญิง เดี๋ยวเธอหญิง หญิงอย่าเอาล่างมาระเบิดฉันวาง โอ้โห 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 ไม่ทันค่ะ
How?
อย่าเพิ่งด่าว่าในความกากนะ สัญญาว่าผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ ไม่ดิ เอาเป็นว่าผ่านไปสักอีกสองเกมจะเล่นให้ดีกว่านี้แน่นอน แต่เดี๋ยววันนี้ขอมาโชว์แบบ เรียกว่าเกมแรกๆเลยแล้วกันนะคะ ที่ได้เล่นกับตัวใหม่ ตื่นเต้น อ่ะ ตอนนี้เรามี ulti แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลอง ulti ให้ดูกัน ว่ามันจะเป็นยังไง ฮึบ ยิงแหลก แตกจะตาย เฮ้ย โอ้โห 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 นี่คือการ ulti แบบเสียเปล่านะคะ เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีค่ะ อย่าเอาเยี่ยงอย่างนะคะ เกมแบบนี้ โอ้ ถ้าจะแพ้นะคะ ซื้ออะไรดีอะ ซื้อโล่หน่อยแล้วกัน รู้สึกบางเหลือเกิน มันมาตั้งสี่ตัว เพื่อน เอาวิกเตอร์จะตายแล้วลูก อีวี่ไปเร็ว โอ้ มันถึงแล้วอะ มันถึงแล้วอะ โอ้ ตาย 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 เรามาแทง เรามา เราเป็นตัวแทงให้ก็ได้ ตายแล้ว ตายแล้ว เกาะไว้ก่อนค่ะ เกาะไว้ก่อน ตอนนี้ โอเค คือแบบปกติใครที่ดูน้ำประจำจะรู้ว่าน้ำเล่นสายแทงนะคะ แทบจะไม่เล่น damage อะไรเลย ก็แบบว่าเลยมาลอง เลยมาลองแบบว่า damage ดูบ้าง นั่นแหละ สุดท้ายเราก็ยังคงมีจิตใจที่อยากจะไปยึด capture ดัน payload เหมือนเดิม ซื้ออะไรได้บ้างไหม ซื้อตีดูดเลือดมันเหมาะไหมเนี่ย ลองดูแล้วกันนะคะ เราเดินทางสายกว้างๆ มีคนมา แอล โอ แอล กับตัวเราด้วยนะคะ Why pick Tyra ค่ะมันถาม โหโถ อาร์ไล stupid มากๆค่ะ ถามแบบโง่ๆนะคะ อยากเล่นไงคะเลย pick มา แล้วก็ถามว่า Tyra ทำไมคุณแบบว่าทำอย่างนี้ ทำอะไรวะ ไหนดูดีดูดี มันจะด่าเรื่องอะไร มันหาว่าเราไม่ช่วยอะไรเว้ย โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมึงรอดูสกอร์ เอ้ย เดี๋ยวคุณรอดูสกอร์นะคะ ถ้านางอีวี่นี่ต่ำ damage ต่ำ elimination มากกว่าเรานะคะ ก็ขอให้มันรู้ตัวแล้วกันนะคะ ว่าปากดีไม่เข้าเรื่องค่ะ
I fight back.
แล้วก็นะคะ ตั้งแต่อีคำถามแล้วว่าเลือกมาทำไม คือแบบ โอ้โห ฮีโร่เข้าวันแรก ไม่มีใครเลือกมั้ง อีนี่คิดมาถามมาได้นะคะ ไม่ ไม่สมควรเป็นคำถามที่ควรจะถามนะคะ แล้วก็รวมถึงนี่หมวด casual นะ เอาจริงๆต่อให้เล่นห่วยแค่ไหนนะคะ มันก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนที่จะเลือก อันนี้คือพูดถึงคนอื่นๆด้วยนะว่า ถ้าเล่นหมวด casual อะไม่ต้องไปแคร์ ใครจะด่า ใครจะอะไร เราจะเล่นห่วยแค่ไหน เราอยากจะลองอะไรที่มันแบบพิสดารแค่ไหน เล่นไม่ถูกตำแหน่ง ก็ทำไปเถอะ ก็นี่ casual เข้าใจปะ เหมือนหมวดฝึกหัดน่ะ ประมาณนั้นนะคะ อ่ะ อันนี้เราช่างหัวมันค่ะ เพราะเรารู้สึกว่าเกมนี้อีวี่ก็ไม่ได้ดีกว่าเราแน่นอน ไม่เชื่อเดี๋ยวดูสกอร์ตอนจบนะ อ่ะ มาจบเรื่องดราม่าลุยกันต่อ <laughs> สงสัยแพ้สี่ต่อหนึ่งแน่นอนอ่ะ เดี๋ยวเราทำไงดีอ่ะ เอ้ย บอมทิ้งฆ่ามัน เอ้ย มีคนช่วยทำ damage กับเรานะคะ เราเลยฆ่ามันได้อย่างง่ายดาย ไปดูซิว่าตานี้จะเป็นยังไง คุณน้ำก็ไม่แน่ใจนะคะว่าไอตัว Tyra เนี่ยมันควรจะแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย อีกนิดเดียว อีเตา อีเตา เออ เอาวิกเตอร์ วิกเตอร์ วิกเตอร์ อีกนิดนึง ได้เปล่า โอเคได้ โอ้โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ้ เดี๋ยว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  แม่เอ้ย โหดเหลือเกิน คือน้ำก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่า Tyra เนี่ยจะมีประสิทธิภาพในการแบบไปเล่นแนว flank หลอยแค่ไหน เพราะว่าน้ำจะเล่นเป็นสาย damage เหมือนเวลาเล่นวิกเตอร์มากกว่า ก็คือแบบทำ damage อะแล้วก็น้ำรู้สึกว่าจริงๆแล้ว Tyra damage แรงกว่าวิกเตอร์อีกนะ เพียงแต่ว่ามันจะไม่มี skill ในการหนีหรือเอาตัวรอดได้ดีเท่าวิกเตอร์นะคะ แต่เดี๋ยวลองไปเรื่อยๆก็น่าจะรู้ โอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย โดน stun น่ะ ชิบหาย โอ้โห จริงๆมันต้องเข้าไปยืนแล้วแหละตอนนี้ลืมไปว่าเป็นตาสุดท้ายนะคะ ดูดิ โดน stun น่ะ ไม่น่าเลยอ่ะ โอ้ยแล้วแทงเราไปไหน แทงไปยืน ไม่น่าจะชนะแล้ว Defeat แพ้ไปตามระเบียบจ้า เดี๋ยวเราไปดู top lane ค่ะนะว่าวิกเตอร์แน่เลย นั่นไง ว่าแล้ว ช็อต ulti นี่แบบ วิ่งหนีไม่ออกมาไม่ทันตายคู่กับเต่า แล้วก็น่าจะฆ่าใครต่อได้หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันนะคะ มาแล้วมาแล้ว เออ นั่นแหละยิงมันไปค่ะ วิกเตอร์เตรียมตัวปาระเบิดแล้วไงต่อ แล้วไงต่อ ulti จริงๆด้วย นี่แหละ ตายไปพร้อมกับเต่าค่ะช็อตนี้จำได้ โอ้โห อ่ะเดี๋ยวเรามาดูสกอร์ค่ะ เฝ้ารอมานานไหนดูซิอีอีวีมันทำได้แค่ไหน อีวีนะคะค่าไปสิบเก้านะคะ damage สี่หมื่นสามพัน คือเอาจริงๆก็ไม่ได้ว่านะคะ สกอร์อย่างเงี้ยก็ไม่รู้สึกว่าแย่นะ แต่ก็คือก็อย่างที่บอกอะยังไงเราก็มั่นใจว่าตาเนี้ยเราก็ไม่ได้แบบว่า doesn't help anything เพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะปล่อยนางอีวีที่มีดีแค่ skill ปากนะคะ ปล่อยมันจมปลักของมันเองนะคะ ต่อไปค่ะ จบ อ้อเกือบลืมค่ะ เราก็จะมาปิดท้ายนะคะ ตามสัญญาตอนแรกที่บอกไว้ว่าเดี๋ยวจะมาสรุป skill นะคะ ของตัวใหม่น้อง Tyra ให้ฟังกันนะคะ จะไม่ได้เป็นการแบบเล่นไปบ่นไปมั่วไปดราม่าไป <laughs> อะไรแบบนี้นะคะ เหมือนตอนที่เล่นในเกมเนาะอ่ะมาเราเข้าสาระกันเลยดีกว่าสำหรับ skill แรกนะคะ คลิกซ้ายนะคะ Auto Rifle นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นการยิงตามปกตินั่นแหละ นั่นก็คือเขาบอกว่าการยิงนะคะ เราสามารถยิงได้หนึ่งนัดทุกๆ ศูนย์จุดศูนย์เก้า วินาทีนะคะ ซึ่งหนึ่งนัดเนี่ยจะทำ damage ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ damage แต่ถ้ายิงส่วนหัวเนี่ยจะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ damage นะคะ อ่ะ แล้วก็อ๋อ skill นี้นะคะ เราสามารถที่จะกดค้างค่ะ เหมือนเราใช้ปืนกลนะ สามารถที่จะกดแช่ค้างยิงได้เลย ไอการที่เรากดเฉยๆเนี่ย ถ้าเราเอาเมาส์อยู่นิ่งๆอ่ะ ปืนมันจะดีดขึ้นข้างบน เพราะฉะนั้นก็ต้อง control เมาส์กันนิดนึงค่ะ อ่ะ ถัดไปคลิกขวานะคะ สังเกตที่กระบอกปืนของ Tyra นะคะ มองมาทางขวา เห็นไหมมันจะมีเหมือนรูๆอยู่ข้างล่าง ไอ้ตรงนั้นน่ะ เขาเอาไว้ใช้กับ skill นี้ค่ะ Net Launcher ก็คือการปล่อย ยิงเอ่อระเบิดไฟนะคะ แต่มันจะเป็นระเบิดแบบพุ่งอ่ะ เออ มันจะพุ่งไปในแนวตรง ในระยะแบบไม่ไกลมากแต่ก็ไม่ใกล้นะคะ ซึ่งมันจะสามารถทำ เจ็ดร้อย damage ในพื้นที่แคบๆ สมมุติว่ามีศัตรูยืนกันอยู่ใน capture อย่างเงี้ย ติดๆกัน เรายิงไอ้ตัวเนี้ยค่ะ ปึ้งเข้าไป มันก็จะโดน เจ็ดร้อย damage ทุกๆตัวที่อยู่ใกล้ๆกันนะคะ ถัดมาค่ะ สกิล F Hunter Mark ค่ะ อันนี้นี่เอาไว้สำหรับเหมือนติด tag อะค่ะ ติดติด เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนสกิล ulti แคสซี่อะนึกออกไหม ติด tag ศัตรูนะคะ อันนี้เราจะสามารถติดได้เป็นเวลา หก วิ สมมุติว่าเรากด F ใส่ศัตรูตัวนึงเอาไว้ละ แล้วไม่ว่าเราจะไปอยู่หลังกำแพงอยู่ตรงไหน เราก็จะเห็นตำแหน่งของเจ้าศัตรูตัวนี้อยู่ เท่านั้นยังไม่พอที่ดีมากๆก็คือว่าเวลาที่เรายิงนะคะ ตัวที่เรา tag เอาไว้เนี่ย เราจะสามารถทำ damage เพิ่มขึ้นได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือสมมุติยิง หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช่ไหม เราก็จะสามารถยิงกลายเป็น หนึ่งร้อยสามสิบแปด หรือถ้ายิงส่วนหัว หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็จะกลายเป็นแบบ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด อะไรแบบนี้เลยนะ เออ ถือว่าแบบเป็นสกิลที่ดีมากๆ ถัดไปสกิล Q Fire Bomb ตอนแรกอันนี้ในคลิปอาจจะมีบางจุดที่น้ำดูเหมือนพูดงงๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้จะมาเคลียร์ให้ Fire Bomb นะคะ ก็เป็นเหมือนระเบิดเพลิง ระเบิดไฟนี่แหละ ปาไปปุ๊บก็จะเป็นแบบวง วง วงแบบเขาเรียกอะไรนะ บ่อไฟเห็นไหม เขาเขียนไว้ว่า Pool of Fire for หก second ก็คือประมาณว่าจะเป็นสระทะเลเพลิงเนี่ยค่ะ หก วินาที ซึ่งถ้าสมมุติศัตรูนะคะ มันมาเหยียบหรือว่าอะไรประมาณนี้ มันก็จะโดนเผา ซึ่งอัตรา damage ที่มันทำได้เนี่ยคือคิดจากเลือดนะคะ maximum maximum health นะคะ ก็คือมันจะลดเป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆ ถ้าเป็นตัวแท้งเนี่ย โอ้โห เลือดลดแบบทีละเก้านี่คือแบบเยอะมากเลยนะ สมมุติเลือด หกพัน อย่างเงี้ย เราลด เก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ ทุก ทุก ศูนย์จุดหก วินาทีด้วยมั้งเนี่ยใช่ไหม แล้วก็แต่ถ้าสมมติเป็นตัวฮิลก็คือจะน้อยกว่า พูดง่ายๆ สมมติเราปาไปกลางดง capture อะ ให้มาเหยียบนี่เรียกว่าเลือดหวบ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 อะค่ะ ยืนลำบากมาก เท่านั้นยังไม่พอค่ะ เขาบอกว่านอกจากนี้นะคะ มันยังจะช่วยลด เอ่อ ความสามารถในการฮิลอะของอีกทีมหนึ่งได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย เออ แต่อันนี้ก็ต้องระวังนะคะว่าถ้าสมมุติเราดันไปเหยียบระเบิดของตัวเองเนี่ย มันก็จะไหม้เราเช่นกัน <laughs> คือประมาณว่าถ้าเป็นเพื่อนเราในทีมเดียวกันไม่เป็นไร แต่ถ้าเราไปเหยียบก็คือจะเลือดลดเหมือนกัน ตอนแรกน้ำเข้าใจผิด คืออ่านผ่านๆไง เฮ้ย มีอะไร healing อะไรประมาณนี้ เอฟเฟกต์ คืออ่านข้ามมาก เข้าใจว่ามัน heal ตัวเองจ้า จะเห็นช็อตหนึ่งที่น้ำวิ่งไปเหยียบ โอ้ heal ไม่ใช่ โดนไหม้ <laughs> ดีนะไม่ขึ้นแบบฆ่าตัวตายอะไรอย่างนี้ อ่ะ สุดท้ายค่ะ ulti ของเจ้าตัวนี้ หมายว่าฟังเสียงกันนิดนึง
Give them hell!
ฮะ reverb อันก้องกังวานนี้มันช่างสุดยอดเหลือเกิน ก็คือ Crossfire นะคะ ก็จะเป็นการ buff ให้ตัวเองนะคะ เพิ่ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Attack Speed แล้วก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Movement Speed เป็นเวลา สี่จุดห้า วิ วิ่งเร็วยิงไวค่ะ มีเวลาให้ สี่จุดห้า วินาทีนะคะ ทำอะไรได้บ้างก็ทำไปประมาณนั้น อ่ะ แล้วก็สาระของสกิลของ Tyra นะคะ ก็ได้จบลงไปเนาะ ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ให้กับใครที่กำลังศึกษาฮีโร่ตัวใหม่อยู่ แล้วก็ยังไม่ได้มีโอกาสไปลองเล่นเอง หรือจับเอง หรืออาจจะขี้เกียจแปลแปลไม่ถูกอะไรประมาณนี้นะคะ สุดท้ายจริงๆแล้วถ้าชอบถ้าใช่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้ำด้วยนะคะ ยังไงก็พรุ่งนี้วันอะไรเอ่ยพฤหัสนะคะสามทุ่ม เจอกันกับ Live Streaming Live นะคะ เกม Paladins เช่นเคยที่ CatCASTer ค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย